สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Beam and Bam Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Harry Potter เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเราจะมาในตัวละครที่มีชื่อว่า Luna Lovegood นั่นเองค่ะทุกคน ถ้าพูดถึง Luna เนี่ยทุกคนก็จะนึกถึงเด็กผู้หญิงที่มีผมสีขาวใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องเป็นเด็กสาวสุดแปลกแห่งโลกเวทมนต์ด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักกับ Luna Lovegood กัน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยเนาะ ลูน่านะคะเกิดเมื่อวันที่ 13 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 1981 แล้วก็เป็นลูกคนเดียวของซีโนฟิลัสและแพนโดราเลิฟกูดแม่ของลูน่านะคะ ถูกฆ่าตายโดยบังเอิญขณะทดลองคาถาที่เธอสร้างขึ้น เธอเนี่ยเสียชีวิตตอนที่ลูน่าเนี่ยอายุเพียง 9 ขวบเท่านั้น หลังจากนั้นนะคะลูน่าเนี่ยได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อของเธอในเวลาต่อมา และเมื่อเธอเนี่ยเห็นการตายของแม่ของเธอ ก็ทำให้เธอเนี่ยสามารถเห็นเทรสตอลที่นำรถม้าของฮอกวอตส์จากจุดนั้นเป็นต้นมาค่ะ บางคนเรียกฉันว่าลูนี่เลิฟกูดจริงๆ มุมมองของนักเรียนฮอกวอตส์ที่มีต่อลูน่า ลูน่าเข้าร่วมฮอกวอตส์ในปี 1992 และได้รับการจัดเข้าบ้านเรเวนคลอช่วงหลายปีที่เรียนฮอกวอตส์เนี่ย
ใน
เธอมักจะถูกนักเรียนคนอื่นๆล้อเลียน เนื่องจากพฤติกรรมแปลกๆ และความเชื่อแปลกๆของเธอ ช่วงเวลาหนึ่งในช่วงปีแรกๆของเธอนะคะ เธอเนี่ยถูกนักเรียนที่ฮอกวอตส์นะคะเรียกว่าลูนี่เลิฟกูดและลูน่าเนี่ยยังได้พบแล้วก็เป็นเพื่อนกับจินนี่วิสลีย์ซึ่งอยู่ในปีเดียวกับเธอด้วยค่ะ ในปีที่ 4 ของลูน่า เธอได้พบกับแฮร์รี่พอตเตอร์ รอนวิสลีย์ เฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ และเนวิลลองบัตทอม และเธอเนี่ยก็เชื่อแฮร์รี่ที่บอกว่าลอร์ดโวลเดอมอร์กลับมาแล้ว เธอได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมกองทัพดัมเบิลดอร์ซึ่งฝึกสอนและนำโดยแฮร์รี่พอตเตอร์ และเธอเนี่ยก็กระตือรือร้นแล้วก็ฝึกฝนอย่างหนัก และเธอก็มีความสุขที่ได้อยู่กับเพื่อนๆของเธอ ในความพยายามนะคะที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเชื่อแฮร์รี่ว่าลอร์ดโวลเดอมอร์เนี่ยจะกลับมา เฮอร์ไมโอนี่นะคะก็เลยนัดสัมภาษณ์แฮร์รี่กับริต้าสกีเตอร์ให้ที่ร้านไม้กวาด3อันค่ะ และนอกจากนี้ลูน่าเนี่ยก็ยังขอให้พ่อของเธอเผยแพร่นิตยสารที่สัมภาษณ์แฮร์รี่พอตเตอร์เกี่ยวกับการกลับมาของลอร์ดโวลเดอมอร์และนักเรียนและก็ศาสตราจารย์ทุกคนเนี่ยก็ได้อ่านนิตยสารเล่มนี้ด้วยค่ะ ใกล้สิ้นปีแฮร์รี่เนี่ยฝันว่าซีเรียสแบล็กพ่อทูนหัวของเขากำลังถูกลอร์ดโวลเดอมอร์ทรมาน ลูน่าและจินนี่เนี่ยยืนเฝ้าขณะที่แฮร์รี่เฮอร์ไมโอนี่แอบเข้าไปในห้องทำงานของศาสตราจารย์อัมเพื่อใช้เตาผิงติดต่อกับซีเรียส
บิด
ในขณะที่รอนเนี่ยพยายามเบี่ยงเบนความสนใจอัมอย่างไรก็ตามพวกเขาถูกจับพร้อมกับเนวิลลองบัตทอมอัมบริดจ์และก็สมาชิกทีมสอบสวนเขาก็อดทนแล้วก็ไม่ยอมบอกอะไรกับอัมเพื่อที่จะช่วยแฮร์รี่พอตเตอร์
อย่าง โดย พวก
แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่เนี่ยพาอัมบริดจ์เข้าไปในป่าต้องห้าม ส่วนลูน่าจินนี่รอนและเนวิลเนี่ยสามารถหลบหนีจากหน่วยสืบสวน โดยใช้คำสาปและคาถามากมาย เมื่อพวกเขาทั้งหมดได้พบกันอีกครั้งในป่า แฮร์รี่ก็วางแผนที่จะไปที่กระทรวงเวทลูน่าเนี่ยแนะนำแฮร์รี่เกี่ยวกับเทรสตัลและก็แนะนำให้ใช้เพื่อไปที่กระทรวง
มนต์
จากนั้นนะคะ พวกเขาทุกคนเนี่ยก็บินไปที่กระทรวง แล้วก็เข้าไปที่กองปริศนา ซึ่งลูน่าเนี่ยก็ได้ยินเสียงจากทางด้านหลังผ้าคลุมเช่นเดียวกับแฮร์รี่ ซึ่งมันเป็นเสียงของกลุ่มที่ซุ่มโจมตีโดยเร็วจาก 12 คนของผู้เสพความตาย ลูน่าเข้าร่วมในการต่อสู้ที่เกิดขึ้น เธอปกป้องรอนที่โดนคาถาที่ทำให้เขาเนี่ยสับสนอย่างมาก ลูน่ายังโจมตีผู้เสพความตายที่จับข้อเท้าของจินนี่ด้วย Reductor Curse ซึ่งทำลายแบบจำลองของดาวเคราะห์พลูโต เป็นแบบจำลองระเบิดขึ้นที่ใบหน้าของผู้เสพความตาย อย่างไรก็ตามผลกระทบเนี้ยทำให้ข้อเท้าของจินนี่หักลูน่านำทางจินนี่ที่ได้รับบาดเจ็บและก็รอนเนี่ยจนได้พบกับแฮร์รี่แล้วก็เนวิล ลูน่าเป็นคนสุดท้ายที่ถูกผู้เสพความตายจับได้ และเธอเนี่ยก็สามารถรอดชีวิตออกมาได้โดยที่ไม่บาดเจ็บ ในตอนท้ายของปี ลูน่าเนี่ยพูดกับแฮร์รี่ที่ทุกข์ใจกับการตายของพ่อทูนหัวของเขา ลูน่าเล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับการตายของแม่ของเธอ และความเชื่อของเธอที่ว่าจะได้พบกับแม่ในอีกสักวันหนึ่ง ในช่วงคริสต์มาส ลูน่าเนี่ยปลอบเฮอร์ไมโอนี่แกรนเจอร์หลังจากที่รอนวิสลีย์ล้อเลียนเธอในเรื่องของการแปลงร่าง และเฮอร์ไมโอนี่เนี่ยก็วิ่งเข้าไปในห้องน้ำของหญิงสาวทั้งน้ำตา ลูน่าพบเฮอร์ไมโอนี่ที่ร้องไห้ และแฮร์รี่เนี่ยก็ตามหาเฮอร์ไมโอนี่เพื่อคืนหนังสือ ที่เธอทิ้งไว้ในชั้นเรียนแปลงร่าง หลังจากเฮอร์ไมโอนี่เนี่ยจากไป แฮร์รี่ก็ถามลูน่าว่าเธออยากจะไปงานปาร์ตี้คริสต์มาสของศาสตราจารย์สลักฮอร์นกับเขาไหม ในฐานะเพื่อน และลูน่าก็ตอบรับคำเชิญของเขาด้วยความตื่นเต้น ในงานปาร์ตี้ของสลักฮอน ลูน่าสวมเสื้อชุดคลุมสีเงินแพรวๆ ซึ่งดึงดูดเสียงหัวเราะคิกคักจากผู้พบเห็น แต่อย่างไรก็ตามเธอก็ดูดีทีเดียว ในขณะนั้นเธอได้พูดคุยกับผู้คนหลายคน และเธอเนี่ยก็สนใจแซงกวยนิซึ่งเป็นแขกรับเชิญของแวมไพร์ นอกจากนี้เธอยังทำให้แฮร์รี่เนี่ยหัวเราะอย่างหนักเหล้าเนี่ยพุ่งออกมาจากจมูกของเขา
จน
เมื่อเธอพูดถึงแผนการสมรู้ร่วมคิดของรอดฟางนี้ในปีนั้นลูน่าเนี่ยก็ได้มาแทนที่แซคคารีสมิธเป็นผู้บรรยายควิดดิชของโรงเรียนชั่วคราวคนเนี่ยพบว่าคำอธิบายของลูน่าน่าขบขัน
นอกจาก แต่
เนื่องจากลูน่าเนี่ยลืมชื่อผู้เล่นแล้วก็พูดไม่ออก
เนี่ย
และเธอเนี่ยก็ไม่เคยพยายามที่จะรายงานคะแนนจริง
ออก
ๆ อย่างไรก็ตามหลังจากที่รอนได้ยินคำบรรยายเหล่านี้เขาก็รู้สึกขบขันมาก
ซึ่ง
เขาจึงบอกกับลูน่าว่าลูน่าตอนนี้ฉันเริ่มชอบเธอแล้วสิที่
เขา เมื่อวัน
1 เดือนสิงหาคม ปี 1997 ลูน่าและพ่อของเธอเนี่ยไปร่วมงานแต่งของบิลวิสลีย์และเฟอร์เดรากูที่บ้านโพรงกระต่าย ลูน่าเนี่ยสามารถจำแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งแอบปลอมตัวเป็นลูกพี่ลูกน้องของวิสลีย์ใช้น้ำยาสารพัดประโยชน์
โดย
โดยลูน่าเนี่ยจับได้เพียงแค่การแสดงออกของแฮร์รี่เท่านั้นเธอนะคะได้สวมเสื้อสีเหลืองตามคำแนะนำของพ่อและมีดอกทานตะวันติดผมของเธอเชื่อว่าการใส่สีของดวงอาทิตย์ในงานแต่งงานจะนำโชคมาให้
เธอ พ่อ
ลูน่าเนี่ยนั่งโต๊ะเดียวกับแฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่และก็รอน เมื่อเพลงเริ่มขึ้น ลูน่าเนี่ยเริ่มเต้นรำด้วยตัวเอง หมุนตัวไปมาบนฟลอร์เต้นรำพร้อมกับยกแขนขึ้น สิ่งนี้ดึงดูดความสนใจจากผู้เข้าชมไม่กี่คน เนื่องจากเป็นภาพที่แปลกประหลาดมากๆ เธอเนี่ยจะถูกขังอยู่ในห้องใต้ดินของคฤหาสน์มัลฟอยพร้อมกับโอลิแวนเดอร์ เป็นช่างทำไม้กายสิทธิ์ที่มีชื่อเสียง พ่อของเธอก็หมดหวังที่จะได้เธอกลับมา เขาจึงพยายามให้แฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่ และรอนเนี่ยกลับไปที่กระทรวงเพื่อแลกกับอิสรภาพของเธอ หลังจากนั้นไม่นาน แฮร์รี่ รอน ดีนโทมัส และกริปฮุกก็ถูกจับมาขังไว้ที่คุกใต้ดินกับลูน่า ในขณะที่เฮอร์ไมโอนี่เนี่ยถูกทรมานอยู่ข้างบนโดยเบลทริกซ์ เลสแตรง หลังจากนั้นด็อบบี้เอลฟ์ประจำบ้านก็มาปลดปล่อยพวกเขา ด็อบบี้เนี่ยพาลูน่า ดีและโอลิแวนเดอร์ไปที่กระท่อมเปลือกหอย ซึ่งเป็นบ้านของบิลและเฟอร์เวสลีย์ หลังจากนั้นด็อบบี้ก็กลับไปช่วยแฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่ และก็รอน และก็กริฟฮุกในการหลบหนีคฤหาสน์จึงทำให้ด็อบบี้เนี่ยเสียชีวิตในการช่วยพวกเขา เมื่อด็อบบี้ถูกฝัง เธอก็ปิดตาของเอลฟ์ประจำบ้าน และแสดงความชื่นชมยินดีขอบคุณที่เขาช่วยเธอ หลังสงครามนะคะลูน่าเนี่ยกลายเป็น Magizoologist หรือว่านักศึกษาสัตว์วิเศษ เพื่อค้นพบและจำแนกสายพันธุ์เวทมนต์มากมายที่ไม่เคยพบมาก่อน ในที่สุดเธอก็ได้แต่งงานกับร็อบสคาแมนเดอร์หลานชายของนิวส์คาแมนเดอร์ซึ่งเป็นที่เลื่องลือในนักศึกษาสัตว์วิเศษ และเธอก็มีลูกชายฝาแฝดโรแคนและไลซันเดอร์ แฮร์รี่และจินนี่พอตเตอร์เพื่อนที่ดีของลูน่ายังตั้งชื่อลูกสาวคนเล็กว่าลิลลี่ลูน่าพอตเตอร์เพื่อเป็นเกียรติให้แก่เธอด้วยค่ะ แต่ว่าหลังสงครามเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับลูน่าเนี่ยเคยคบกับเนวิลลองบัตทอมในช่วงหนึ่งนะคะ แล้วก็เนวิลเนี่ยทนความแปลกของลูน่าไม่ไหวก็เลยต้องเลิกลากันไปเนาะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องนะคะที่แบบลูน่าเนี่ยเคยเป็นแฟนกับเนวิลมานะคะ
ต่อค่ะ
เราจะมาดูลักษณะทางกายภาพของลูน่ากันค่ะ เธอมีผมสีบลอนด์หม่นยาวประมาณเอว คิ้วซีดมาก และดวงตาที่ยื่นออกมาทำให้เธอดูประหลาดใจอย่างถาวร อันนี้เป็นคำอธิบายลักษณะทางกายภาพของลูน่านะคะ ในปี 1997 ลูน่าอายุ 16 ปี มีผมสีบลอนด์หม่นยาวประมาณเอว ดวงตาสีเงินหม่น และมีขนคิ้วสีบลอนด์ที่ดูยุ่งๆ และเป็นที่รู้กันดีว่าควรเอาไม้กายสิทธิ์ไว้ที่หูข้างซ้ายของเธอเพื่อความปลอดภัย ลูน่าเนี่ยมีความรู้สึกแฟชั่นที่ไม่ค่อยจะเหมือนใคร ซึ่งคนอื่นก็มักมองว่าเธอแปลกประหลาด เธอมักจะชอบสวมเครื่องประดับแปลกๆ เช่นสร้อยคอก๊อก และต่างหูรูปหัวไชเท้า และในปี 1996 ลูน่าก็ไม่สวมรองเท้าด้วย เพราะนักเรียนในบ้านเนี่ยจะเอารองเท้าของเธอไปซ่อน และในการแข่งขันควิดดิชของฮอกวอตส์ในทุกๆ ปี ลูน่าเนี่ยจะสนับสนุนทุกบ้านยกเว้นบ้านเรเวนคลอค่ะ แต่เธอเนี่ยจะชอบสนับสนุนกริฟฟินดอร์เป็นพิเศษ โดยมีครั้งหนึ่งนะคะลูน่าเนี่ยเคยแอบปลอมตัวไปเป็นเด็กกริฟฟินดอร์เพื่อที่จะไปเชียร์ควิดดิชของทีมกริฟฟินดอร์ด้วยค่ะ โดยถ้าเพื่อนๆนะคะเคยเห็นภาพที่ลูน่าเนี่ยใส่หมวกสิงโตที่สามารถคำรามได้ อันนั้นนะคะเป็นการปลอมตัวของลูน่าเพื่อที่จะปลอมตัวเข้าไปเป็นเด็กบ้านกริฟฟินดอร์แล้วก็ไปเชียร์ทีมกริฟฟินดอร์ค่ะ ลูน่านะคะเป็นเด็กผู้หญิงที่มีคำพูดแปลกๆ นิสัยเงียบสงบ และมีความเชื่อและคุณสมบัติที่แปลกประหลาดมากมาย เธอเป็นคนที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด เธอขาดความประหม่าและก็ไม่กลัวที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของเธอ ลูน่ายังฉลาดและก็เฉลียวมาก และลูน่าค่ะถูกจัดให้อยู่ในบ้านเรเวนคลอเป็นผู้ที่มีไหวพริบและการเรียนรู้มักจะพบว่าพวกเขาเป็นแบบนั้น และลูน่านะคะก็มีเพื่อนสนิททั้งหมด 6 คนค่ะ ได้แก่ 1. จินนี่วิสลีย์ 2. เนวิลลองบอทอม 3. แฮร์รี่พอตเตอร์ 4. ด็อบบี้ 5. รอนวิสลีย์ และ 6 คือเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่องราวของ Luna Lovegood หรือว่าเด็กสาวสุดแปลกแห่งโลกเวทมนต์นั่นเองค่ะ ตัวละครนี้นะคะ ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เราชอบมากๆเหมือนกัน เราชอบตรงที่ลูน่าค่ะ เขาแบบเป็นคนที่กล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะแบบ แบบแตกต่างหรือว่าเป็นตัวเองต่อคนมากมาย โดยที่เขาอะไม่แคร์สายตาคนอื่นหรือไม่แคร์คำพูดของใครเลย ก็เลยแบบชอบลูน่าตรงนี้มากๆเนาะก็เดี๋ยวก่อนจะจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาคำคมจากลูน่าเนี่ยมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ แล้วจะเป็นคำคมอะไรนั้นไปฟังกันเลยจ้าคำคมจากลูน่านะคะลูน่าบอกว่าการที่เราเลือกที่จะแตกต่างเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายค่ะ
ค่ะ
มันแปลว่าคุณเนี่ยกล้าหาญมากพอที่จะเป็นตัวเองค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นคำคมของลูน่าที่เราเอามาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง Beam and Bam Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ